ตอนนี้คณะเจ้าภาพก็กำลังโปรย
อยู่เย็นเป็นสุข
ข้าวตอกดอกไม้
ข้าวตอกดอกไม้อยู่เย็นเป็นสุข
อย่ามีโรคมีภัยเงินทองไหลมา
อ่ะ อ่ะ
เงินทองไหลมาเทมา
พอแล้วก็ไปหลุมฝั่งโน้นหรือจะให้เฮียไปคนเดียว
เอาให้เอา
โปรยทั่วบริเวณได้ทั่วบริเวณได้เลย
มีของเยอะอยู่แล้วไม่ไม่
อืม
โอ้ที่วันนี้ถือไม้เลย
เออ ก็แกตั้งไว้ขนาดนั้น
ไม่เป็นไม่ไม่เป็นไร ที่บ้านมีไอ้วันนั้นใครให้มาอันหนึ่งอะอ๋อลงเจเดี๋ยวเอามาให้ ที่บ้านมีลงเจวันนั้นไป ไปทำบุญทำบุญ
เอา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 คนเดียวก็ได้
อ่ะ
เมื่อกี้โปรยไปแล้ว
อ่ะมามานี่เลย
โปรยทั่วบริเวณได้ถือคนละพานก็ได้
ไม่ไปเพลิน
ได้ไหม
เดินมานี่หน่อย
ขอขอดอกไม้นิดนึง
เชื่อเสือเชื่อจะเอาไปไปไป
ไปเลย
เอาเอาครึ่งเดียวนะ เดี๋ยวไปลงอ่าเดี๋ยวจะพึ่งนะหนึ่งสองสาม
เดินไปเรื่อยๆวิเชียรเนี่ยโปรยทั่วบริเวณเลยได้
เดี๋ยวพึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆ มันจะได้เห็นเป็นสายสายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะเงยหน้านะสามร้อน